ประโยชน์ของน้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย เนื่องจากกระเจี๊ยบแดงมีสารอาหาร และสารพฤกษเคมีที่สำคัญ เช่นวิตามินซีแร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระประโยชน์ที่เด่นชัดของน้ำกระเจี๊ยบได้แก่ 1. ช่วยลดความดันโลหิต น้ำกระเจี๊ยบมีสารสำคัญที่ช่วยขยายหลอดเลือด และลดความดันโลหิต ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง 2. ช่วยลดคอเลสเตอรอล สารต้านอนุมูลอิสระในกระเจี๊ยบช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ 3. ช่วยขับปัสสาวะน้ำกระเจี๊ยบมีคุณสมบัติเป็นยาขับปัสสาวะธรรมชาติช่วยล้างสารพิษในร่างกาย และลดอาการบวมน้ำ 4. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซีในน้ำกระเจี๊ยบช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อและโรคหวัด 5. ช่วยลดน้ำหนักน้ำกระเจี๊ยบไม่มีไขมัน และมีแคลอรี่ต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก 6. ช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือด มีคุณสมบัติช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งดีต่อผู้ที่เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน 7. ช่วยย่อยอาหารกรดอินทรีย์ในน้ำกระเจี๊ยบช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารลดอาการท้องอืด และช่วยให้ระบบลำไส้ทำงานดีขึ้น 8. ต้านการอักเสบ สารฟลาโวนอยด์ในกระเจี๊ยบช่วยลดการอักเสบในร่างกายลดอาการปวดตามข้อและกล้ามเนื้ออย่างไรก็ตาม ควรบริโภคน้ำกระเจี๊ยบในปริมาณที่เหมาะสมเพราะการดื่มมากเกินไปอาจทำให้ไตทำงานหนักจากการขับสารออกจากร่างกายมากเกินไป